สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาชมสูตรการดึงยอดมะม่วงนะคะสำหรับการทำมะม่วงนอกฤดูนะคะอันนี้เราจะดึงยอดมะม่วงให้ให้แตกนะคะ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วเราก็จะดึงยอดนะคะ ตัวที่ใช้ก็มีไทโอยูเรียนะคะ ผสมกับปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก นะคะ เพื่อนๆเนาะใช้สองตัวนี้นะคะ แบบนี้ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะ อย่างนี้อย่างเงี้ย เราใช้น้ำสองร้อยลิตรนะคะ ถังใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดึงยอดนะคะ อี พี สองนะคะเพื่อนๆ ติดตามพี่กันตรีไว้นะคะ อี พี หนึ่งคือการแต่งกิ่ง อี พี สองคือการเร่งเร่งยอดให้ออกนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เราก็จะมาทำ อี พี สองต่อนะคะ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วเราก็จะดึงยอด ดึงยอดมะม่วงให้ออกโดยใช้สารสองตัวนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวติดตามชมพี่กันตรีนะคะ ค่ะตอนนี้เป็นไทโอยูเรียนะคะนี้หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลนะคะต่อน้ำถังแบบนี้คือสองร้อยลิตรนะคะไทโอยูเรียผสมกับ ปุ๋ยสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก นะคะเพื่อเร่งมะม่วงของเราให้แตกยอดนะคะ ครั้งแรกแตกยอดก่อนเราจะบำรุงยอดก่อนนะคะ แต่งกิ่งแล้วก็มาบำรุงแล้วก็มาดึงยอดมะม่วงให้แตกเสมอกันนะคะ เพื่อเวลา เดี๋ยวเราจะราดสารนะคะขั้นต่อไปจะราดสารแต่ตอนนี้เป็นขั้นของการ ดึงยอดมะม่วงให้เสมอกันให้แตกออกมาพร้อมกันนะคะเพื่อนๆนะ โดยใช้ไทโอยูเรียผสมกับ ปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก นะคะอันนี้จะ เร่งการแตกยอดนะคะเพื่อนๆเนาะแตกยอดด้วยถ้าเผอิญมีลูกก็จะเร่งให้ลูกใหญ่ด้วยนะคะ นะอันนี้เป็นไทโอยูเรียบวกกับ สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก นะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าใช้อะไร เผอิญวันนี้ในสวนพี่กันตรีก็มีการดึงยอดมะม่วงนะคะ ใช้สองตัวนี้ต่อน้ำ ถังใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะสองร้อยลิตรนะคะถังใหญ่แบบนี้เลย อ่าฟิลโก้ ฟิลโก้นะคะศูนย์สูตร สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก อันนี้จะเร่งการแตกยอดนะคะ เร่งให้เกิดการแตกยอดมะม่วงเราจะยอดสวยนะคะยอดงาม ใช้ตัวนี้นะคะ อ่า สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก ปุ๋ยตัวนี้นะคะเป็นปุ๋ยสูตรทางใบนะเพื่อนๆเนาะ ปุ๋ยนี่จะมีทั้ง ทางลำต้นเร่งรากและก็ทางใบอันนี้เราใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะคะ อ่าใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะผสมนะคะวันนี้ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วเนาะเราก็ใช้ตัวนี้นะเพื่อนๆเนี่ยที่พี่กันตรีให้ดูว่าเราแต่งกิ่งแล้วมันจะโป่งๆแบบนี้เลย ถ้าไม่โปร่งไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่โปร่งไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเราจะฉีดพ่น ฉีดพ่น ให้เขาแตกยอดนะคะฉีดพ่นให้เขาแตกยอดออกมานะเพื่อนๆลองมาดูอ่า นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้โคนตัวนี้ให้ทั่วเลยนะคะให้ปุ๋ยเราละลายนะคะเพื่อนๆเนาะ
นี่นี่ใส่ยังไง ใส่เท่าไรไอ้ที่ตวงมีไหมเนี่ย
อ่า คู่กัน
เออยาไม่ใส่สองถังเนี่ย
ใส่ตรงนี้คณะธรรม
อ๋อ นี่ไม่ใส่อ๋อ
คู่คู่กัน คู่กันนะคะเราเราจะดึงยอดเราใช้สองตัวนี้นะคะอ่าใช้คู่กันนะคะ คู่กันปีกซ้ายมือ ซ้ายมือที่เห็นอยู่นี้คือเราจะ อ่าดึงยอดมะม่วงให้ออกให้เร่งให้เขาแตกยอดนะคะ เนาะใช้สองตัวนี้นะคะ ประมาณเจ็ดวันแค่นั้นแหละนะคะยอดจะพุ่งเลยนะเพื่อนๆนะคะ พอยอดพุ่งนั้นก็หมายถึงว่ามะม่วงเราจะติดลูกเยอะเพราะยอดเยอะเท่าไหร่มะม่วงเราก็จะได้เยอะตามนั้นนะคะ เราจะได้แตกพร้อมกันนะคะ อ่าตอนนี้เราใช้ไม้โคนนะคะ ใช้ไม้โคนเพื่อให้ปุ๋ยเราละลายนะเพื่อนๆลองมาดู เนี่ยเราใช้ไม้โคนนะคะให้ปุ๋ยละลายเนาะ ให้ปุ๋ย
นี่ก็อย่างละสองฝานะครับ
ให้ปุ๋ยของเราละลาย
ฮะ
นี่อย่างละสองฝา
อ๋อ
ละลายนะคะ
เนี่ย
แล้วเราก็จะพ่น
เห็นเนอะ นี่อย่างละสองฝา ที่ไม่มันต้องใสใสสอง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะเพื่อนๆเนาะ เป็นไทโอยูเรียกับปุ๋ยสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก นะคะ เป็นการกระตุ้นให้ เกิดการแตกยอดนะคะเนาะ แตกยอดนะคะ ถ้าเราไม่กระตุ้นนะคะยอดเขาจะไม่พร้อมกันนะคะเราจะต้อง กระตุ้นให้เขา เกิดการแตกยอดให้พร้อมกันนะคะเพื่อนๆลองมาดูเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่เนาะเป็นปุ๋ย นะคะ แต่ถ้าเป็นสารเคมีแล้วก็อย่างนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเราต้องป้องกันนะคะ นี่เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะคะเพื่อนๆเนาะ ปุ๋ยจะมีสองอย่างก็คือปุ๋ยให้ปุ๋ยทางราก กับให้ปุ๋ยทางใบเนาะอันนี้เรา ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะคะ ก็ต้องมีขั้นตอนนะคะอันนี้เป็น EP สองนะคะ การฉีดพ่นฉีดพ่นปุ๋ยทางใบกระตุ้นให้ ยอดนะคะเกิดการแตกยอดใหม่นะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะมาฝาก ฉีดแล้วเราจะมาดูอีกสักเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันก็จะแตกมาพร้อมกันละ นะคะ ตอนนี้ฉีดแล้วนะคะเห็นไหมเป็นน้ำเปียกๆนะเพื่อนๆฉีดแล้วเป็นน้ำเปียกๆนะคะ